กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องกลับไปทางบ้านโพนสว่างพี่น้องเอ้ย เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งครอบครัวสาวน้ำก่อนพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าบ่ดีโอ้คือว่า เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยระหองระแหงกัน คือว่าหอบเสื้อหอบผ้ากลับ อยู่บ้านกับช่อง <laughs> บ่ว่าเห็นนำช่องเอ้ยบุญบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ทางอันน่ะชาวบ้านเพิ่นบอกหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิเข้าไปเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ ก็อาจจะ บ่มีหยังหลายบ่หรือว่าลูกเมียลูกผัวมันครอบครัวก็ผิดกันพี่น้องเอ้ยก็เป็นธรรมดาเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเลากลับไปแต่เลากลับมาหรือยังหรือจั่งใดตอนนี้ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ก็ สิพาพี่พาน้องก็ไปเบิ่งนำกันมีโอกาสผ่านมาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ ขึ้นมาทางเลข10พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเราจะอยู่เรือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ผ่านมาเหิงเติบแล้วแหละเป็น10มื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ทางเอ้ยบุญเพิ่นเอาคลิปลงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยบ่ฮู้ว่าเราอยู่เรือนหรือบ่หรือจั่งใดตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องก็โอเค พ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ เข้ามาซอยเรือนลาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซอยเก่าซอยเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็คือ ทางยากๆแน่ช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน แล้วก็ฝนก็ตกดุแน่ก็เลยทางก็อยาก เป่เพไปสักเล็กสักน้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้มันอยู่สันโนนเนาะก็ดีอยู่ เข้าไปในบ้านอีกจักหน่อยมันจะยากๆแน่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ เพราะว่าทางแม่น้อยและพ่อมอนเพิ่นก็ให้เข้าไปเบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางเพิ่นนี่เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเนาะซื้อที่เจาะน้ำแล้วก็เฮ็ดเรือนให้ เป็นเขตที่เพิ่นรับผิดชอบเนาะเพิ่นก็เลยอยากให้บ่เตียงเข้าไป ถามข่าวถามไถ่เบิ่งลาวว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเนาะบ่ถูกบ่ต้องกันเอ้ย ก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ย สัตว์โลกเนาะ มีสุขทุกข์พี่น้องเอ้ยปะปนกันไปเนาะ โอเคนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ทางมันก็จะเป็น นี่แหละน้ำตะลุกตะลิกที่แหละพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันก็บางเทื่อเจอขุมลึกๆก็อาจจะ คาเนาะรถก็ เพราะว่ารถมันเป็นธรรมดาพี่น้องรถบ่เตียงบ่แม่นโฟร์วินเนาะ ถ้าโฟร์วินก็บ่ย้านดอกขี้ตมส่ำนี้พี่น้องเอ้ย มีเงินมีคำก่อน <laughs> FC ก็แนะนำมาหลายอยู่ว่าให้ออกโฟร์วินซะบ่เตียงเนาะมันจั่งรถจั่งบ่คา แต่ว่าก็มีเงินพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิไปเทิร์นเอาคันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเก็บเงินเก็บคำอยู่พี่น้องเอ้ย โต คือปิดเฮือนต่อมม่อมแบบซี้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวใดเนาะบาด มีคนอยู่อยู่บ่หรือจั่งใดไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ อ้าวหันกงหันข้าเฮาไปไสแล้วบัดนี้ คือปิดตะมอมคักแท้อ้าวสบายดี บ่ได้เปิดร้านบ่มื้อนี้ เอาใส่เสื้อให้ลูกก่อนเนาะเป็นป้าเปิยพี่น้องเอ้ย โตพี่น้องเอ้ยมักสะดอกสลีเรา เป็นมากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ปลูกได้ผังพอได้กิน โอ้นี่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ยผัก ผักบุ้งผักหอมผัก อิหยังหลายๆอย่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็พอได้อยู่ได้กินของเราอยู่ ร้านก็บ่ได้เปิดมื้อนี้เนาะ คือสิเงียบๆแท้ เอาสบายดีเนาะสบายดีอีกรอบสบายดีบักล่ะ
สบายดีลูกไป
โดยใช่แม่ตัวไปใช้ละแม่ตัวฮะ
ไปหาหน่อไม้
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด้อ ได้ยินข่าวคือว่า เพิ่นอันน่ะเมื่อบ่
โดย
อ๋อหากะมานี่มาตามมาแล้ว
มือ หากนมาบ้าน โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ๋อเจ้าบ่เมื่อตามมาเพิ่น
โดยเมื่อฮอดหนองคอนเลยมื้อนั้น เหมารถเข้าไปก็ประมาณ ตกอยู่400,000ประมาณนี้แหละ
400,000ผู้
โดย <laughs> ค่าน้ำมันแพงก็เลยตก
เออ
ไปกลับมื้อนั้นก็ไปบ่พอสาวน้ำ เดินทางกลับ
ไปตามมาแล้วบ้านแล้วอยู่ไสก่อน
เพิ่น อยู่หนองคอน
อยู่หนองคอนเมืองหยังนะ
เมืองสองคอน
เมืองสองคอนปากช่องพุ่นเด้เนาะ
โดยปากซองมหาน้ำ
โอ้ โต400,000บ่ค่ารถฮะ
โดย
ปอ
ค่ารถ400,000
จะไปตามมาเล่ามื้อใดอะน่ะ
ไปเบิด2-3มื้อนี่แหละ
แต่รับมาเลยบ่หรือเรามานำหลัง
มาน้ำหลังไปแบบมื้อนั้นก็เลยบ่เห็นลาวก็เลย กลับมาอีก
และอันสาเหตุที่เราอันน่ะอันเมื่อน่ะเป็นจั่งใดอ้ายผิดกันบ่หรือว่าจั่งใดเนาะลองเล่าให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งดูจักเล็กจักน้อย
โดยก็มีหายกันหน่อยนึงก็เลยเพิ่นก็ว่าจะเมื่อเยี่ยมพี่น้องก็เลย ไปเลย
เอามาพี่ละมาพี่สบายดีดูผู้หัวแดงเมื่อบ้าน
บ่เห็นกลับ
<laughs> ไม่ตู้หัวแดง เออกะพี่ปากเสียงกันเนาะ
โดย
เอาเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องไอ้ผัวเมีย แต่แล้วก็ พอดีได้โอกาสเมื่อบ้านเมเลย
โดย เมื่อก็บ่เห็น
<laughs> จักมือ
ประมาณอาทิตย์กว่านี่แหละ
เมื่อเจ้าก็เมื่อน้ำเอาบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้ยเรื่องกำลังสิมีหันค้าหันขายเพิ่นว่า เอาได้เบิ่งแต่ในคลิปมันทั้งเอ้ยบุญนะเอ้าว่าเจ้า น้ำ หนีเมื่อบ้านแล้วว่าซั่นโอ้
เพิ่นก็ได้เสียเงินค่ารถก็ไปหลายเติบ
เบาแล้วบัดนี้เนาะ
โดยก็
มีแฮงแล้วบัดนี้ <laughs> ได้เสียเงินค่ารถกลับไปกลับมาอะไรพี่น้องเอ้ย
มีแฮง
ก็บ่มีหยังดอกเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติ อันน่ะ ผิดกันในเรื่องอันปอกแป๊กในครอบครัวนี่บ่หรือว่าก็บ่ได้มีหยังใหญ่ล่ะวะ
โดยก็ บ่ก็แค่เรื่องธรรมดา
เอ อ ก็ได้ก็เราจะว่าได้โอกาสอยากเมื่อเยี่ยมแม่อยู่บ่แล้วบ่จัก
โดยก็บ่ได้เมื่อหลายปีแล้วตอนที่ให้กัน
หันเด้หลายปีพู้ แล้วบ่พาเราเมื่อแน่เนาะ
เรื่อง บ่มีเงินว่าสิพาเมื่ออยู่
ยังบ่มีเงินมีคำนี่แหละเนาะโอ
โดย้ ก็บ่ฮู้ว่าลายสิเก็บเงินเมื่อแบบเมื่อหาพ่อแม่เลยนะ เห็นขายเครื่องแต่ละเทื่อก็ คือเครื่องแบบบางๆไปคือบ่เห็นซื้อมาเสริมแบบนี้ประมาณนั้น้
โอ เราขายเครื่องเราโฮมไว้เก็บเงิน
โดย
ค่ารถมาเยี่ยมแม่
เก็บเงินค่ารถ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยอันน่ะ ของเราเฮงชงชินักแล้วบ่เท่าใดบุค่ารถเรา
หลายเติบแล้วล่ะค่ะ อ้อมไปทางสวรรค์นี่ก็ ตกอยู่เท่าไหร่ล่ะ
แพงเนาะค่ารถเพิ่นก็แพงเพราะว่าน้ำมันมันก็แพงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย คิดว่าลาสิบ่กลับมาแล้วไปตามก็เลย
ยันเมียบ่กลับมา
โดย
ก็เลยไปตาม เสียเงินสองชั้นอีกเนาะ
เชียร์สองสั้นนี่เลย
ป๋อชาวน้ำก็เสียเจ้าก็เสียบัดนี้ เอาอีหล่ามานั่งอยู่พี่ไปแซ่น่ะ เบิ่งหาไผพี่ย้อมผมให้เจ้าน่ะ ฮะ
<laughs>
พี่มาพี่ด้วยฮะผมจนแดงลูกสาวกับเมื่อบ้านนะแม่ เพิ่นแต่ว่า เรามาได้2-3มื้อแล้วบ่เดือหากันมามื้อนี้
ได้หลายมื้อเติบแล้ว
ได้หลายมื้อแล้วโอ้แต่ว่าอันนี้ตอนนี้เราไปหาหน่อไม้
โดย โดย
โอ้ โดย
ตอนนี้ก็เก็บเงินอยู่กะว่าสิลงทุนใหม่อยู่นี่
อ้าว
<laughs> กลับมาก็พากันหาเงินเสริมอยู่
<laughs> เริ่มใหม่บัดนี้
โดยหาก็ได้500,000ตอนนี้
<laughs> ลงทุนใหม่
โดย ที่แรกมันแบบขายก็ไปเบิดแล้วนะแบบค่ารถมันยังเก็บ <laughs> เป็นจุกกระจายไปเลย ก็เลยพากันมาเก็บใหม่ว่ะ จะลงทุนใหม่
โอ้ยขายกำไรอันขายเครื่อง ได้พอดีเก็บค่ารถเมื่อบ้านเลยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสองคนนี่ก็เบิดเป็นล้านปลายเพิ่งไปจากบ่ครับเมื่อดินน้ำไม่เท่าบ่เอ้ยเมื่อดินน้ำไม่เท่าก็บ่บอก
แม่ไปเอาส่งให้น้องไว้
ไปหาส่งมาให้น้องใส่ไปละ บัดนี้ก็อันเครื่องคองวันนี้ก็เบิดแล้วบ่นั่น
โดยเบิด
ก็ต้อง
เมียขายเมื่อเทื่อนึงแล้วเบิดเขาขายอีกเทื่อนึงก็เลยแบบปิดเลย
อ๋อคืออันน่ะแตะก้อนพุ่นน่ะทางสนามขายแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้
โดยเราขายแล้วแบบเราเก็บแบบบ่ให้เห็นแบบเก็บประมาณนี้
แล้วก็อันยังบ่ซื้อเครื่องเติมเข้ามา
โดย
อ๋อแล้วก็บัดนี้แหละ
เงินที่เราขายเรา
ก่อนขายแล้วเอาค่ารถเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านเลยค่อยเลยมา
บัดนี้เจ้าไปขายเอาอีก
โดย
ขายเอาค่ารถเพื่อตามเราอีก
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อยกลับไปกลับมาก็เบิดหลายเติมมันเมารถเข้าไป
โดยเนาะนั่งรถโดยสารจากอันน่ะจากซินูนี่ไปปักบ้านพุ่นได้น่ะเท่าไหร่เนาะเพิ่นเอา
เพิ่นเอาก็ 400,000
ไปกลับบ่นี่หรือว่าจังไดหรือว่า
โดยไปกลับ
โอ้
แล้วก็เสียค่าน้ำมันเพิ่นอีก 100,000ประมาณนี้
รถโดยสารจากซินูบ่หรือว่า
จากพี่เลย
อ๋อจ้างจากพี่ไปเลย
โดย
รถยังเพิ่นพาไปรถโดยสารนะ
โดย
โอ้
จ้างไปฮอดน้องคอนเลยบัด
โอ้จ้างแบบเมาไปเลย
โดย
โอ้โดยครั้งแรกว่าค่อยคิดว่าเจ้านั่งรถสายทางไปหั้นนะบ่แม่นเนาะ
บ่
แล้วก็นั่งรถโดยสารแต่ว่าเมาไปส่งให้ถึงที่เลย
โดยไปส่งถึงที่เลยแบบไปกลับนี่ถ้าเคยไปแบบบ่พอเมียก็เลยให้กลับประมาณนี้ ไปมื้อนั้นก็บ่พอดีแล้วอยู่นาประมาณนั้น
ไปพระเจ้าได้ไปฮอดแต่บ้าน
โดยถามไทบ้านแถวนั้นเขาบ่เห็นได้แหละวะบ่เห็นสาวน้ำบ่ได้พอเอ้ยน้องเขา
แต่ว่าเจ้าค่ะไปฮอดแต่บ้านแล้วเราไปอยู่นะ
โดย
เพราะว่ายามให้ยามนาซ้ำยามนี่เนาะ
โดย
ก็ออกไปให้ไปนาแต่บ่ได้ตามออกไปฮอดนาซ้ำ
บ่ฮู้ว่านาเพิ่นอยู่ไส
บ่ได้ฮอดนา
ก็เลยไปฮอดเลยก็ถามมีเอ้ยน้องเขาบอกว่า มีคนมาตามเจ้าเด้อว่าให้กลับ พอฮอด 2-3 มื้อเราก็กลับมาพี่แหละข้อยก็มาถ่ายอยู่เฮือนต่อ
ไปตามแล้วก็ไปบอกพี่น้องเรา
โดย
ให้พี่น้องเราไปบอกเนาะ
ถ้าเห็นก็ให้บอกสาวน้ำหน่อยเด้อว่า
<laughs> <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้อีหล่านี่ย้อมผมเพิ่งบ่ได้นี่ฮะ
พายอมหน่อย
ย้อมตอนเมื่อน้ำแม่ฮะบ่
บอกเพิ่นดู สบายดีลูก
บ่ล่ะสบายดีก่อนดูฮะ
สบายดีไว้
ย้อมตอนเมื่อน้ำแม่ฮะบ่ พะย้อมให้เจ้า
บอกแม่ซะ
เป็นชาวพลังน้อยแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่มีขนมกินช้ำแล้วบัดนี้เจ้าขายเบิดแหละ แม่เจ้าขายเงินค่ารถเมื่อเบิดแหละ
กะว่าสิเก็บใหม่แล้วกับเมียปรึกษาอยู่แต่ตอนนี้ก็ หาก็ได้อยู่500,000กัน
หาก็ได้500,000ตอนนี้เก็บเงินนะโอ
โดย ไปรับ้จ้างนี่แหละแต่ละมื้อ
ไปรับจ้างเฮ็ดหยังอะนะ
ไป ดำนา ดำนาโลกาว่านี่ก็ไป
โดยแต่มื้อนี้น่ะหยุดบ่
โดย
อ๋อแต่ข่อยมาเมื่อวานเมื่อซืนนี่ก็บ่เจอแล้วซะนี่เนาะ ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย <laughs> สาวน้ำเราบ่ได้อันน่ะมื้อเยี่ยมบ้านนั่นหลายปีแล้วเนาะ
6-7 ปีแล้วประมาณ
6-7 ปีโอ
โดย้ ตั้งแต่ไปนำกันบ่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เลยจนได้ลูกสองคนประมาณ
ก็แม่นหั้นแหละซะนี่เนาะ
ก็เราก็สิเครียดเรื่องข้อยบ่ชวนมาเยี่ยมประมาณนี้ ข้อยก็อยากเมืออยู่แต่ข้อยว่าบ่มีเงินประมาณ
มันบ่มีเงินเด้เนาะ
โดย
ก็อยากพาลูกพาเมียเมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อยู่แล้วก็
โดย
แต่ผัดทางนี้ผัดก็อดบ่ได้เด้มันหึงแฮงนี่เนาะ
โดยกันแล้วก็อดบ่ได้
พอ ว่าพอได้เงินแน่บัดนี้ก็ ให้กันแน่เล็กน้อยก็เหยียบเลยบัดนี้
หาเล็กน้อยเหยียบเลย
<laughs> ได้โอกาสเลยนะว่าอะไรกันเนาะ
บ่ บ่คิดเลยว่าเราแบบจะไปแบบโอ้
เอ้าอันตอนเราไปหั่นก็เจ้าไปอยู่ไสน่ะขอโทษเด้อ
อยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี่แหละ
โดย
แล้วเฮ็ดได้บัดนี้เจ้าก็บ่ได้ห้ามเราบ่ซะ
ห้ามอยู่เพราะว่า ข้อยเก็บเงินได้ก่อนจั่งไปเพราะว่าก็เลยว่า บ่สิไปประมาณนี้
แต่ว่าเราก็บอกเตือนไปสิเมื่อยามพ่อยามแม่หั้นแหละเนาะ
โดยว่าไปแล้วกลับมาเด้อ อีก3 เดือนว่ะอันนี้ทางนี้ก็รอบ่ไหวแล้ว
อีก <laughs>
โหก็สิไปดนแท้ว่า3 เดือน
แล้วว่าอีก3 เดือนที่กลับมา
โดยก็เลยไปตาม
โอ้ โดย
ก็เลยได้เสียค่ารถสองเท่าเลยมัน
สองเท่าเลยบัดนี้เนาะ
ตกอยู่ล้านปลายพุ่นละประมาณสองคน
ล้านปลายพุ่นแหละพี่น้องอีกสองคน โต โอ้ยคำจะจักอันนี้ก็เมาไปที่เดียวไปเยี่ยมแล้วจักมื้อจักใดกลับมาก็สิบ่เบิดปานนั้นดอกเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่นี่ก็คิดไว้อยู่เจ้าก็บ่
คิดอยู่
คิดอยู่ว่าสิจักมื้อสิพามื้อเยี่ยมมันบ่
โดยคิดอยู่ว่าสิพาเมือก็
แต่ว่ามันยังบ่มีโอกาสเนาะ
โดย
เราก็อดบ่ไหวคือว่าอะไรพี่น้องมันหึงเลย ก็ได้มีโอกาสใน ผิดกันหน่อยนึงเนี่ย เหยียบเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> อีหล่าไปนำเบิดเลยบ่
ไปเบิดเลยอยู่ผู้เดียวก็
<laughs> พ่อจะก็อยู่ผู้เดียว เหงาแล้วแต่บ่อยู่นำพ่อนี่จักคนเฮ้ย ไปนำแม่เบิดเลย โต
เพิ่นก็หาก็ออกไปนั่นแหละสานะไปวังกำ
เราหาก็ไปหาหน่อไม้เมื่อกี้นี่
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดยกิน
ได้หยังกินมื้อนี้เนาะ
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฮะ
โดย
ไปหารอบที่สองบ่นี่
โดยไปหาต้มกินตอนแลง
<laughs> โอ้อันนั้นนั่นไปหาแล้วรอบหนึ่งเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่ว่าทางเอ้ยบุญเพิ่นได้เอาลงอันเอ้าเป็นจั่งใดบ่ ก็
ก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่แบบคอมเมนต์แบบดีแน่กับบ่ดีแน่ที่เกี่ยวกับเว้าแบบ เว้าให้ตัวเองแต่ก็ บ่เป็นหยังขอแค่บ่เว้า
ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็บางทีก็ FC ส่วนหลายเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ
โดย
แต่ว่าทาง
เว้าก็เว้าผู้เดียวข้อยก็ได้คะแนนบ่ให้เว้าเมียข้อยกับเอื้อยบุญก็พอละ
บ่เป็นหยังดอกก็บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้จริงหั้นนะเพราะว่า ลางเทื่อมีปากเสียงกันแหน่น้อยหนึ่งผัวเมียพี่น้องเอ้ยก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
โดย
ก็มีแบบนี้แหละระหองระแหงกัน
เคยมีหมู่มาให้อ้าวเบิ่งดูว่าคอมเมนต์ของเจ้า หลายประมาณ
<laughs> อาจจะคิดว่า
เขาเว้าประมาณนี้
เมียต้องหนีปะนั่นนั่นนี่เนาะ
โดยก็เลย
แล้วก็คิดว่าเจ้านี่เป็นคนผิดบ่
โดย ก็สิคิดหลายแนวข้อยก็แบบ
ก็มีแต่ว่า กับมันประกอบกับอันน่ะเรื่องผิดก็บ่ได้ปานใดเนาะ สำหรับตัวเจ้าว่าก็แต่มันประกอบกับอันน่ะที่ สาวน้ำเราก็น่าจะกดดันแน่ ที่ว่าอยากเมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แน่แหละมันหลายปีแล้วเนาะ
โดย โดย ก็บ่ได้ผิดรุนแรงแค่เถียงเรื่องธรรมดานี่เถียงเรื่องเงิน
ผิดกันคือว่าผิดใจกันเล็กๆน้อยๆซื่อเนาะ
โดยก็บ่ฮู้ว่าลาสิเก็บเงินแบบกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ประมาณนี้
มันก็มันเหมาะเจาะกับโอกาสแล้วก็อยากเมื่อนี่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตอนเมื่อก็คุยกันอยู่ว่าเราก็สิมาอยู่เนาะ
โดยเพิ่นว่าสิมาแต่ดน 3เดือน
แต่เราว่า 3 เดือน
โดย
<laughs> จะถึงเจ้าว่าอดบ่ไหวบัดนี้ก็เลยเมื่อตามมาเมีย
เลยถ้า อดบ่ไหวเดี๋ยว มันจะมีผู้ใหม่ก่อน
<laughs> บ่ไหวเด้อบัดนี้เนาะ
โดย ก็เลยไปตาม
คือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเฮิงลายรถไปริมบ่ลอยบ่ได้เด้เนาะ ย่านไปมี ผู้บ่าวใหม่ก่อน อดบ่ได้เราก็ไปตามซะขนาดลูกก็ยังผมแดงเลยหั่นน่ะ
โดยมาเทื่อนี้ก็เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปแล้ว แม่ก็ผมแดงไปจักบ่ ยังบ่เห็นชาวนาเหมือนกันสิเว้าหยอกเรานี่เนาะ ขนาดลูกเมื่อจากพ่อน้อยเดียวนึงก็ผมแดงแหละอีหล่าก็โพดโพ ดำนาแล้วบ่บ้านไม่เฒ่าเจ้าอีนาง หึ ดำแล้ว น้ำไม่เฒ่าเจ้ากวางบ่ คือบ่รับพอเจ้าไปดำน้ำน่ะ
เพิ่นบอกว่าเอา ถ้าสิชวนผัวเจ้ามาเฮ็ดอยู่พี่ก็ได้เด้อว่า ก็เลย
เพิ่นเว้าหอมบ่
โดยเพิ่นก็บ่หลายปานใดดอกนาก็ พอได้เฮ็ด
ไผอยู่นำเพิ่นเนาะ
น้าบ่าวเลา
โดยแล้วมีลูกมีเต้าจักคนน่ะมีเต้าเจ้า
แม่เฒ่าบ่
แม่น
สามคน
สามคนแต่ว่าลูกเพิ่นก็อยู่นำอยู่บ่ ลูกเราแท้ๆ
ไปนำผัวอีกผู้หนึ่งแล้วก็
ไปนำผัว
สาวน้ำนี่ก็ไปนำผัวอีก
เอ้า ปัดผู้อยู่นำลาวหั่นเด้ซะ
ลูกสาวเรา อยู่นำลาวก็ผู้หนึ่ง
ผู้หญิงเบิดบ่
ผู้หญิงเบิดสามเลย
ปอโตหมานแต่ผู้หญิงอีหลีเราก็เนาะ
ลูกสาวผู้ที่ไปนำข้อยนี่ก็ลูกสาวคนกก คนที่สองก็ไปนำผัวอีก
พี่น้องเอ้ย อันชาน้ำนี่เป็นคนที่เท่าไหร่
คนแรกก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> บ่ฮู้ว่า จักไผเป็นลุงเป็นป้าแล้วไปเจอกันสิเอิ้นได้สิเป็นซะเว้ย
โดยก็ข้อยก็ไปอยู่ในหั้นบ่โดนประมาณ
เจ้าก็ได้ไปอยู่อยู่บ่
2-3 เดือน โดยไป
ไปบ้านแม่เฒ่าหั่นได้
มาแต่กรุงเทพครั้งแรกก็ไปอยู่นำแม่เฒ่าเลยก็
อ๋อ
อยู่นำแม่เฒ่าแล้วก็มาพี่
อ๋อพออยู่นำแม่เฒ่าบ่เฮิงปานใดก็พาลูกพาเมียไปหาเฮ็ดงานบ่
โดยประมาณ
โอ้แล้วก็ไปเลยมาอยู่ดองเฮงเฒ่า
ไปเลย
ไปเรื่อยๆเนาะเฒ่าข่อยได้มาถ่ายคลิปเจ้าพี่แล้วบ่จะได้จ้างอยู่นี่
ไปเรื่อยๆ โดย ทีแรกก็พูดไปอยู่ดงมะแงวแล้วก็ไปอยู่สวนอ้อย
บ้านดงมะเงียวเจ้าก็เคยไปอยู่บ่น่ะ
โดยเคยไป
ไปเบิดซะนี่เนาะ ไปเร่ร่อนไปบ่ต่างกับบ่ลำเพิ่นแล้วบ่อะไรกันเนาะ
โดยสไตล์เดียวกัน
<laughs> สไตล์เดียวกัน พี่น้องเอ้ย
สไตล์เดียวกันกับลาวเลย เคยไปเฮ็ดงานนำลาวอีกเด้ทีแรก
อ้าวเคยไปเฮ็ดอยู่นำกันกับบ่ลำเพิ่นพร้อม
โดยเราอะมาเฮ็ดงานอ้อย้นำอ้ายเด้อก็เลยไป
โอ หม่องสวนอ้อยแล้วเราอยู่หั่นก็เจ้าก็เคยไปเฮ็ดนำลาวบ่น่ะ
โดยเราชวนไปเผาสวนอ้อย
โดยไปเบิดทุกที่ไปรอซะเราก็ได้ โต จนจะสิได้มาจ้างมาเพื่อจะได้มีเฮือนมีร้านค้าจนบัดนี้ก็บ่ง่ายเนาะ
โดย
ชีวิตก็ได้พี่น้องเอ้ย
ชีวิตขึ้นๆลงๆอันนี้อ้าย
เอากะมีแต่ว่าปรับความเข้าใจเอากันหั้นแหละบัดนี้เนาะ
โดย
ได้มาหากันแล้วก็เอาเริ่มต้นใหม่ เฮ็ดได้ซะมันได้มีบทเรียนและผิดพลาดไปแหละ อยู่ก็แทนที่ สิได้อันน่ะเงินเป็นล้านปลายเอาเงินไปลงทุนได้บักหลายเนาะ <laughs> ได้เสียค่ารถตามหาเมียอีกตั้ง
โดย
เมียอันนั้นอีกพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังดอกคือว่าเราก็เริ่มใหม่เนาะส่ำนี้มันก็ถือว่าบ่ได้มีความรุนแรงพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เรื่องปกติผัวเมียที่ผิดกันบ่เข้าใจกันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยถือว่าสำหรับบ่เตียงเนาะปกติ ก็บ่ได้มีหยัง ถึงว่าหุ่นแฮงอิหยังขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยบวกกับสนามเราก็จะเมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นำแน่ ก็เลยมีโอกาสเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยแต่เราก็เมื่อตามเอามาแล้วเรียบร้อยตอนนี้เนาะลูกกับผู้ปีนก็กบก็กล้วยอยู่ แล้วก็เราก็ไปหาหน่อไม้มาสู่กันกิน ข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินก็มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดยก็หาไปนี่แหละแบบ ได้แล้วก็ซื้อไปนำ
ยังมีอยู่บ่ที่กินอันเดี๋ยวนี้
โดยยัง
อย่าว่าผมอย่าว่าบ่มีแล้วข้อยสิเอาให้มันมีก็ข้าวกระสอบน้อยอยู่
มี
มีประมาณจักโล
ก็บ่ฮอดโล
บ่ฮอดโลซ้ำ
โดย ก็หาแบบว่าสิเก็บเงินลงทุนขายแบบนี้แหละ
โดยไปใช่มาอันน่ะข้อยมีข้าวกระสอบน้อยอยู่อีหล่ามาพี่ไหม
แต่ขายก็ต้อง
บ่มีฮอดขนมซ้ำประจักอยู่ทางในพี่เบิดเลย
โดยเบิดเลยก็ว่าสิ
เบิดเลยเหลือแต่ตู้เปล่าบัดนี้
ซื้อใหม่
เอาก็จึงลงทุนใหม่เดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อึบเดี๋ยวเข้าให้ก่อน อึบ อ่ะ เดี๋ยวจับมาเด้อ อึบ อ่ะสองสอบ สอบละ5 โล อีหล่าเอาบ่ขนม บ่ให้ดอกเจ้ามีหันค่าอะไรบัดนี้โอ้ย หันค่าเจ้าก็เหลือแต่ห้านไอ้หล่าเอาขนมมา นมมือก่อนเลยนมมือปันกับน้องจะกินเด้อ ไปซะเดี๋ยวอันน่ะค่อยกลับได้บัดนี้เด้อ
โดย
ถูกต้องปรองดองกันได้ก็ค่อยสิขอตัวกลับก่อนมาเบะมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
เด้อ โดย
ทางแม่น้อยนั่นแหละผู้เพิ่นที่เฮ็ดเฮือนแล้วก็ซื้อที่ให้เจ้า แล้วก็อันน่ะผู้เพิ่นช่วยเหลือเจ้านั่นแหละเพิ่นอยากให้มาเบิ่งหั้นนะว่าเป็นแนวใด เนาะอันน่ะถูกต้องปรองดองกันดีอยู่บ่หั้นนะได้ยินแต่ข่าวก็โอเคแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ก็กลับมาปกติแล้วก็ยังเหลือแต่ว่า
ก็
หาเงินลงทุนใหม่
หาเงินลงทุนใหม่
โอเคฉันสู้ๆเนาะ
โดยก็สิดีมีแรงเด้อ
โดยขอตัวกลับก่อนมื้อนี้โดย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ก็ได้มาสอบถามแล้วเรื่องราวของเราก็ ผิดกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ น่าจะบวกกับเราอันน่ะ ที่เราจากเมื่อเยี่ยมแม่นำแน่ตั้งแต่ อยู่นำกันมาก็บ่เคยได้ผัวก็บ่เคยพามาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บวกกับเราอันน่ะที่ น่าจะ แต่ก่อนน่ะเราก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยทางผัวเราก็อยากพามาเยี่ยมอยู่แล้วว่าเนาะ บัดนี้เราก็ พอมีเงินหั้นนะ พี่น้องมีเงินแล้วก็ขายเครื่องเนาะอันน่ะได้กำไรมาก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้ววันนี้มันพอมีเงินกะว่าจุบค่ารถแหละแบบผิด เสียงกันหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้โอกาสเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็ ถือว่า แล้วก็บอกกันอยู่เนาะก็บ่ได้ว่าผิดกันรุนแรงก็ถือว่าบอกกันอยู่แต่ว่า สิกลับมาอยู่แต่ว่าสาวน้ำน่ะเว้าใส่ผัวก็อีก3 เดือนเด้อว่าสิมาว่าซั่นนะแต่ว่า ผัวก็อดบ่ไล่เนาะ <laughs> ญาติเมียมีผัวใหม่มีผู้บ่าวก็เลยมาตามเอาค่ารถเบิด400,000 500,000พี่น้องเอ้ย ก็มานำกันอยู่นำกันเรียบร้อยแล้วปานนี้ก็ ถือว่าถูกต้องปรองดองกันโอเคแล้วเนาะแล้วก็มีแต่ เริ่มต้นใหม่แล้วก็หาเงินลงทุนใหม่เพราะว่าเงินที่ขายเครื่องได้ก็ จ้างค่ารถค่าลางเมื่อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสาวน้ำเอาจ้างค่ารถเมื่อหาพ่อหาแม่แน่ บัดผัวก็จ้างเมื่อตามอีกก็เลยเบิดเนาะเงินเราก็เลยอันน่ะตอนนี้เราหาก็เก็บได้500,000ไปดำนารับจ้างไปลกก้ารับจ้างพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเริ่มต้นใหม่บัดนี้เนาะก็อ้าวบ่มีหยังแล้วพี่น้องเอ้ยก็ แต่ว่าลงล็อกลงรอยเนาะเรื่องผัวกับเมียผิดเลี้ยวกันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ยก็บ่ถือว่าความรุนแรงบ่ได้ดอกอันนี้ก็ถือว่า ถ้ารุนแรงอีหลีมันก็ต้องมีการฆ่ากันแทงกันพันอันนั้นมันจึงว่าจังว่ากันอีกเรื่องหนึงแต่ว่าผิดเถียงกันซำนี้เล็กๆน้อยๆก็บ่ถือว่าบ่ปานใดเนาะเป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ผิดบ่เลวกันเลยนี่ก็โอ้ถือว่าวิเศษสุดๆแล้วคู่นั้นพี่น้องนี่เนาะ เอ้าสำหรับมื้อนี้ก็ บ่เตียงก็ได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องนำค่อยค่ำลงแลงแล้วบัดนี้ มื้อหากินข้าวกินน้ำก่อนบ่เตียงก็ได้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีแล้วแหละเนาะเราก็มาอยู่นำกันถูกต้องปรองดองกัน เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงโดยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ